สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายไพ่ความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ไพ่เมษเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก ทุกราศีที่ผ่านมาเลยนะคะ ค่อนข้าง ดุเด็ดนะคะ เผ็ดร้อน เข้าไปดูรายละเอียดของไพ่กันนะคะ ตั้งแต่ไพ่คู่ที่1เลยนะคะ ในตำแหน่งตัวเจ้าชะตานะคะ เป็นไพ่การเงินขึ้นนะคะ จะบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเจ้าชะตาเป็นคนแบบนี้นะคะ มันจะเป็นอารมณ์เฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ก็แสดงว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะมีความรักนะ มันจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ลักษณะการเงินเนี่ย มันเป็นการเงินที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะคะ ถ้าคุณจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องความรัก ให้ระวังเรื่องการถูกหลอกลวงนะคะ บางทีมันไม่ได้เป็นการหลอกลวงตั้งแต่ตอนต้นนะ แต่มันเหมือนกับว่าพอร่วมหัวจมท้าย หรือทำอะไรไปร่วมกันแล้วเนี่ย เราเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าไพ่แบบนี้ที่ดิฉันบอกว่าดุเด็ดเผ็ดมันเนี่ย เป็นเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เราเป็นฝ่ายที่จะกระทำก็ได้นะคะ เพราะเจ้าชะตาเองเนี่ยลักษณะท่าทางจิตใจในเดือนนี้นะ ก็เป็นคนที่ใครหลอกไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันจะเจอคู่ต่อสู้ที่พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะคะ แต่ถ้าความรักครั้งนี้มันเริ่มต้นด้วยเงินหรือผลประโยชน์เนี่ย เราก็ต้อง เอาตัวรอดให้ได้นะ เพราะว่าไพ่การเงินเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ในชุดนี้นะคะ ขึ้นในตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ลักษณะของคนที่จะเจอนะคะสำหรับคนที่โสดๆก่อนแล้วกันนะคะบางทีมันอาจจะมาด้วยไม่ใช่ความรักล้วนๆนะคะ อาจจะมาด้วยสิ่งยั่วยวนที่ต้องมีการใช้จ่ายเงิน ผลตอบแทนการเงินเข้ามาแลกนะคะ อาจจะไม่ได้โดยทางตรงก็โดยทางอ้อมนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะมีความรักนะ หรือบางทีเราอาจจะมองว่าเขามีสตังค์เราชอบตรงสิ่งที่เขามีนะคะ พูดตรงๆนะไม่อ้อมค้อมมันเป็นแบบนี้นะคะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาเข้ามาหาเราก็เพราะว่าเขารู้สึกว่าเรามี นะคะ บางทีมันไม่ได้แปลว่า ไปขึ้นที่ใครนะคะ แต่เหมือนกับเหตุการณ์ระหว่างทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ฝั่งหนึ่งดูมีสตางค์ฝั่งหนึ่งดูยั่วยวนนะคะ มันก็เลยให้เป็นความรักที่มาด้วยเรื่องของผลประโยชน์และตัวเงิน อาจจะไม่ได้ถ้าอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเงินโดยตรง อาจจะหมายถึงผลประโยชน์ที่เอื้อกันนะคะ ความลุ่มหลง ความชอบ สิ่งที่เป็นต่างตอบแทนนะคะ เหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ ระวังเจอกับดัก ระวังตัวเองจะเข้าไปติดห่วงนะคะ มันเหมือนกับว่า มีโอกาสเจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ชอบก็ชอบเหมือนๆกัน ถ้าร้ายก็ร้ายพอกัน ถ้าแรงก็แรงพอกันนะคะ ถึงบอกว่าเมษเดือนเนี้ยเป็นคู่ที่พอฟัดพอเหวี่ยงนะคะ สู้กันได้นะคะ ต่างคนต่าง มีลับลมคมใน หรือว่าต่างคนต่างซ่อนเขี้ยวเล็บไว้เหมือนกัน ถ้าเปรียบเหมือนหนัง ก็คล้ายๆหนังเรื่องนึงนะคะ Mr. and Mrs. Smith ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ คือต่างฝ่ายต่างไม่ได้เปิดหน้าในช่วงแรกนะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เปิดหน้าที่แท้จริงของตัวเองออกมานะคะ ก็ระมัดระวังหน่อยถ้าจะทำอะไรร่วมกันนะคะ เพราะว่าคู่ทั้งตัวเราและตัวเขาเนี่ยอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องมีอะไรที่เหมือนกับ ใช้คำว่าเหมือนกับติดร่างแหไปด้วยกัน ถ้าร่วมกันทำนะคะ ลงเรือลำเดียวกันติดกับดักไปด้วยกัน แต่ฝั่งคุณเนี่ยอาจจะมีอำนาจ หรือฝั่งคุณเนี่ยอาจจะเป็นคุมเกมอยู่นิดนึงนะคะ มันเป็นความรักที่ค่อนข้าง หลายๆใบมันขึ้นแบบนี้นะคะ คือ มีเรื่องของตัวเงินผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นรักที่หวังผลนะคะ ในเดือนนี้ถ้ามีความรักนะคะ เริ่มต้นมันอาจจะเกิดจากแค่ความลุ่มหลง แต่อยู่ๆไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นลักษณะเหมือนมีสิ่งตอบแทนถึงจะอยู่ด้วยกันได้ เมื่อไหร่ผลประโยชน์หมดก็จะกลายเป็นเหมือนกับ คู่ธุรกิจมากกว่านะคะ ถ้ามีปัญหาก็จะต้องหาคนผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่างฝ่ายต่างก็จะโบยกัน ไพ่คู่ถัดมาก็ขึ้นมา คือไพ่ชุดนี้ขึ้นสอดคล้องกันหมดเลยนะคะ เห็นไพ่ชุดแรกไหมคะ ข้างหน้าจับมือกัน ลงสนามด้วยกันเล่นเกมกันนะคะ มันก็เปรียบเหมือนเราสามารถทำธุรกิจด้วยกันได้ ทำอะไรด้วยกันได้ มีกิจกรรมด้วยกันได้ แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยซ่อนกระบองไว้ข้างหลังนะคะ ก็เหมือนกับ พร้อมที่จะ แปรเปลี่ยนจากมิตรเป็นศัตรูได้นะคะ อีกใบหนึ่ง ก็ขึ้นเหมือนคนชักหุ่นนะคะ ก็คือ พร้อม ที่จะ คือมันไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ล้วนๆนะคะ ฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความรักมากหน่อย อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะเป็นคนคุมเกม อยากเป็นคนควบคุมนะคะ ในช่วงแรก ก็จะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแหละ ยอมให้เป็น ผู้ถูกกระทำเป็นผู้ถูกคุม แต่ไม่ได้ตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีๆ โอ้โห ไพ่ชุดนี้ ไพ่ถัดมานะคะ มีดปักกลางหลังมีงูอยู่ข้างบนด้วยนะคะ หมายถึงเหตุการณ์ที่อันตรายนะคะ เงินเนี่ยมันหนักกว่าความรัก ถึงบอกว่าในเดือนนี้สรุปง่ายๆทุกใบนะคะ คือเป็นความรักที่มีสตินะ แต่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะเพราะความลุ่มหลงนะคะ หรือความต้องการบางอย่างทำให้ตัวเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก แต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันมีความอันตรายซ่อนอยู่ จริงๆแล้วมันอันตรายซ่อนอยู่ทุกช่วงเวลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรตัดสินใจให้ดีนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเป็นเกมที่คุณเรากับเขาทันกันอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเราคุมเกมได้ ยังไงยังไงก็ตาม มีโอกาสที่จะพลาดพลั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้นะคะต้องระวังให้มากๆนะคะ คือมันดูเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะไพ่มันขึ้นแบบนี้ตลอดนะคะ มันไม่ใช่ความรักที่พร้อมจะเสียสละ พร้อมจะดูแล แต่มันเป็นเหมือนกับ คนหนึ่ง ยอมจ่ายเพื่อได้อะไรมา อีกคนนึงก็ยอมแลกอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้เงินมานะคะ แต่ในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะมองไม่เป็นแบบนั้น แต่พออยู่ๆไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะค่อยๆเปิดเผยขึ้น ก็ไม่ว่าเราหรือเขาทั้งคนที่เป็นเจ้าราศีเองในเดือนนี้นะคะ ก็ต้องระวังเราอาจจะเป็นทั้งผู้เล่นและผู้ถูกเล่นได้นะคะ รวมถึงราศีอื่นที่จะเข้ามา พัวพันนะคะ กับคนราศีเมษก็ต้องระวังเหมือนกัน คุณอาจจะเป็นอยู่ในลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนสำหรับคนที่เป็นคู่กันถาวรแล้วนะคะ คบกันมานานแล้วหรือว่าอยู่กันฉันคู่รักสามีภรรยาแล้ว เหตุการณ์ในเดือนนี้ก็คืออาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะ ที่ทำให้มีปัญหาการเงินจะเป็นตัวให้ร้าวฉานได้นะคะ มีเงินก็ดีกัน พอไม่มีเงินก็จะทะเลาะกัน แล้วปัญหาก็คือ มันเหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งไปทำอะไรไว้ อีกฝ่ายหนึ่งจะโดนหางเลขไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องรับผิดชอบด้วย ถ้าเกิดไปค้ำประกันไว้นะคะ หรือมีส่วนรู้เห็นในเงินก้อนนั้นด้วย หรือผลประโยชน์อันนั้น ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวเงินอย่างเดียวนะคะ แต่มันหมายถึงสิ่งอะไรที่เรารู้สึกหนักอกหนักใจต้องเข้าไปเกี่ยวพันต้องเข้าไป วุ่นวายนะคะ แล้วก็ เดือนนี้เนี่ย ความรักจะด้อยหน่อยนะคะ เรื่องของผลประโยชน์จะเด่นกว่า ก็หมายถึงว่าบางทีผลประโยชน์เนี่ยมันนำความรัก ความรักไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีนะคะ แต่ว่ามันจะลองลงมาหน่อย แต่ความรักในเดือนนี้มันจะเป็นความรักที่ออกในแนวแบบ มีผลตอบแทน มีการคาดหวังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ